การแก้ไขถ้อยคำหมวด 1-2 ไม่ใช่การล้มล้างการปกครอง พริษฐ์เผยความเห็นและเตรียมพร้อมในการประชุมกรรมาธิการแก้ไขรัฐธรรมนูญวันจันทร์ที่ 20 ตุลาคม 2568 ซึ่งเป็นข่าวสารสำคัญที่ไม่ควรพลาด เปิดตัวกันเลยว่าพริษฐ์เป็นผู้เสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 เพิ่มเติมหมวด 1 เศษ5ส่วน1ซึ่งเป็นร่างหลักการพิจารณาแต่ที่น่าสนใจคือพรบประชามติที่ยังไม่ประกาศใช้ซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ แต่เมื่อพูดถึงการแก้ไขถ้อยคำหมวด 1-2 มีความเห็นต่างกันอยู่ว่าจะเป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่พริษฐ์ชี้แจงว่าการแก้ไขถ้อยคำในหมวด 1-2 ตามรัฐธรรมนูญปี 60 ก็เปิดให้สามารถทำได้แต่ต้องทำประชามติก่อนซึ่งเป็นการทำตามระเบียบและไม่มีส่วนไหนที่เข้าข่ายการล้มล้างการปกครองจึงไม่ควรหยิบยกเรื่องนี้มาเป็นประเด็นเพื่อโจมตี แต่ที่น่าสนใจอีกคือการเสนอชื่อประธานกรรมาธิการพริษฐ์มองว่าเมื่อใช้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคประชาชนเป็นร่างหลักประธานก็ควรมาจากพรรคประชาชนเพราะเหมาะสมและสามารถสร้างความเข้าใจกันได้ดีกว่า แต่นี่เป็นจุดที่มีความคิดเห็นแตกต่างหากตำแหน่งประธานมีการแข่งขันจะมีข้อยุติอย่างไร พริษฐ์ตอบว่ายังไม่ทราบว่าจะมีพรรคอื่นเสนอชื่อหรือไม่แต่พรรคประชาชนย้ำว่าการเสนอชื่อประธานเป็นส่วนสำคัญที่จะสร้างความเข้าใจและความสนใจในการทำงานของกรรมาธิการแต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือเนื้อหาสาระและการหาข้อสรุปในประเด็นที่เห็นต่างกัน พริษฐ์กล่าวว่าไม่ว่ารัฐสภาจะเห็นชอบร่างแบบไหน ก็ต้องไปถามประชาชนในการทำประชามติถ้าร่างที่ทำมาไม่ตอบโจทย์ประชาชน ก็มีโอกาสที่จะไม่ผ่านประชามติซึ่งเป็นจุดที่สำคัญที่สุดในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และนี่คือจุดที่สำคัญที่สุดพรบประชามติฉบับใหม่จะโปรดเกล้าหรือไม่พริษฐ์มองว่าไม่มีเหตุผลที่จะไม่โปรดเกล้าแต่การโปรดเกล้าจะทำให้เป็นไปตามไทม์ไลน์ซึ่งเป็นจุดที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด สำหรับคำถามประชามติพริษฐ์กล่าวว่าไม่มีอะไรที่ซับซ้อนแต่สิ่งที่สำคัญคือเนื้อหาของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวด1เศษ5ส่วน1ต้องตอบโจทย์ความต้องการของประชาชน เมื่อพูดถึงการได้มาของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สสร.พริษฐ์ชี้แจงว่าก่อนวันที่ 10 กันยายนซึ่ง3พรรคหลักเห็นตรงกันเรื่องสสร.ที่มาจากการเลือกตั้งและต้องรักษาจุดยืนเดิมเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมให้ได้มากที่สุดแต่นี่เป็นจุดที่มีความคิดเห็นแตกต่างการร้องศาลรัฐธรรมนูญต้องมี2ขั้นตอนและต้องมีมติเสียงข้างมากของรัฐสภาซึ่งจะทำให้มีความยากในการร้องศาลแต่พรรคประชาชนยืนยันว่าเรื่องการเลือกผู้ร่างโดยอ้อไม่ขัดคำวินิจฉัยของศาลแต่ต้องรับฟังความเห็นอีกครั้ง และนี่เป็นจุดที่สำคัญที่สุดพริษฐ์ยืนยันว่าถ้าทั้ง3พรรคหนักแน่นว่าไม่ร้องก็ไม่มีใครร้องได้ซึ่งเป็นจุดที่สำคัญในการเข้าใจระบบการเมืองและรัฐธรรมนูญ แต่นี่เป็นจุดที่มีความคิดเห็นแตกต่างการแก้ไขถ้อยคำหมวด 1-2 มีความเห็นต่างกันว่าจะเป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่พริษฐ์ชี้แจงว่าการแก้ไขถ้อยคำไม่ใช่การล้มล้างการปกครองแต่เป็นสิทธิของสมาชิกรัฐสภาและกรรมาธิการซึ่งต้องคุยกันด้วยเหตุผล และนี่เป็นจุดที่สำคัญที่สุดวาระ3ต้องอาศัยเสียงสวแต่พริษฐ์เชื่อว่ากรรมาธิการจะทำด้วยเหตุและผลและเป็นโอกาสดีที่จะได้ทำความเข้าใจกับสวโดยตรง เพื่อนๆที่สนใจการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่าพลาดติดตามข่าวสารและการประชุมกรรมาธิการต่อไปนะมีความสนใจและความคิดเห็นอยากเพิ่มเติมไหมชวนพูดคุยกันในกลางคนเลย